คำสอนจากโอรินบทที่ 11 เห็นคุณค่า รู้สึกขอบคุณ และรู้จักกฎแห่งการเพิ่มพูน ถ้าเธออยากหลุดออกจากความรู้สึกแย่ๆ ถ้าเธอรู้สึกหมดพลัง และท้อแท้ ถ้ารอบตัวมีแต่คนที่สร้างความรำคาญ เธอสามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้ทันที โดยมองสิ่งดีๆ ที่เธอมีอยู่ และรู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณตนเอง รู้สึกขอบคุณจักรวาล วิธีนี้จะชำระรัศมีกาย และยกระดับขึ้นพลังงานของเธอได้อย่างดี ถ้าทุกเช้า เธอตื่นมา แล้วเธอขอบคุณสิ่งต่างๆ สัก2 นาที เธอจะพบว่าวันนั้นเต็มไปด้วยเรื่องดีๆ จุดประสงค์ของการรู้สึกขอบคุณคืออะไร ความรู้สึกขอบคุณไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำ เพราะพ่อแม่บอกให้ทำตามมารยาท ชาวคริสต์มีวันหยุดสำคัญที่เรียกว่าวันขอบคุณพระเจ้า เธอคงเคยได้ยินชาวคริสต์กล่าวขอบคุณพระเจ้าหลังจากที่พวกเขาผ่านบททดสอบชีวิตมาได้ การรู้สึกขอบคุณมีเหตุผลที่สำคัญกว่านั้น นั่นก็คือการส่งสัญญาณบอกให้จักรวาลมอบสิ่งดีๆแก่เธอมากขึ้นนั่นเอง เมื่อเธอเห็นคุณค่าและรู้สึกขอบคุณสิ่งใด สิ่งนั้นจะเพิ่มพูนขึ้นในชีวิต เธอเคยสังเกตไหมว่า เธออยากอยู่ใกล้คนที่ซาบซึ้งขอบคุณ และเห็นคุณค่าของสิ่งที่เธอทำให้ เมื่อเธอให้คำปรึกษาผู้อื่น และเขาพูดว่า ขอบคุณมากนะ คำแนะนำของคุณช่วยฉันได้มากเลย เมื่อเธอให้อะไรผู้อื่น และคนเหล่านั้นรับไว้ด้วยความซาบซึ้งใจ เธอสังเกตไหม ว่าเธออยากจะให้คนเหล่านั้นมากขึ้น เช่นเดียวกับเรื่องพลังงานและจักรวาล เมื่อใดเธอหยุดพัก เพื่อขอบคุณจักรวาล ที่ช่วยให้ชีวิตเธอมีความสมบูรณ์พูนสุข จักรวาลจะมอบสิ่งดีๆ ให้แก่เธอมากขึ้น เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ รัศมีกายของเธอจะสว่างขึ้นทันที การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นผ่านทางหัวใจ เพราะความรู้สึกขอบคุณเกิดขึ้นที่หัวใจ ขณะที่เธอขอบคุณ เธอกำลังเปิดหัวใจ หัวใจของเธอคือประตูสู่วิญญาณ ซึ่งเชื่อมโลกวัตถุเข้ากับโลกภายใน การเห็นคุณค่าและการรู้สึกขอบคุณ คือเส้นทางสายตรงสู่หัวใจ โลกภายในและวิญญาณของเธอ เธอชำระรัศมีกายและยกระดับคลื่นพลังงานได้ โดยการรู้สึกขอบคุณ พลังความรู้สึกขอบคุณที่อยู่ทั่วร่างกาย จะสั่นสะเทือนตามศูนย์พลังงานหัวใจ ซึ่งช่วยให้เธอเปิดรับได้มากขึ้น ทั้งยังช่วยเปิดหัวใจ เชื่อมสู่จิตสำนึก และช่วยเยียวยาร่างกาย ด้วยพลังความรักที่แผ่ออกมา การสำนึกขอบคุณจะช่วยยกระดับคลื่นพลังงานของเธอให้สูงส่งและดีงามยิ่งขึ้น และคลื่นพลังงานนั้นจะดึงดูดสิ่งที่เธอต้องการเข้ามา เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ จักรวาลจะจับคู่คลื่นพลังงานที่ตรงกัน เพื่อนำสิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณมาให้เธอมากขึ้น การแสดงความขอบคุณทำได้หลายวิธี ทั้งผ่านความคิด คำพูด และการเขียน แต่สิ่งสำคัญคือการแสดงความขอบคุณจากส่วนลึกของหัวใจ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน หากเธอขอบคุณแบบขอไปที ไม่ได้ใส่ใจ หรือออกมาจากหัวใจ มันย่อมไม่ได้ผลเท่ากับความรู้สึกขอบคุณอย่างใส่ใจเต็มร้อย และรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง เมื่อเธอนึกถึงคำว่า ขอบคุณ มันจะส่งผลต่อร่างกายของเธอ และจะยิ่งมีพลังมากขึ้น เมื่อพูดออกมาดังๆ เธอเคยอยู่กับคนที่ชอบขอบคุณบ่อยๆหรือไม่ ฉันไม่ได้หมายถึงคนที่พูดจนเป็นนิสัย พูดแก้เก้อ หรือพูดเพื่อเอาใจเธอ แต่กำลังพูดถึงคนที่เห็นคุณค่า และรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง ที่มีเธออยู่ด้วย พวกเขากำลังเพิ่มพูนสิ่งที่ตนจะได้รับจากผู้คนและโลกนี้ การเขียนความคิดลงบนกระดาษ และพูดสิ่งเหล่านั้นออกมา เป็นการถ่ายทอดความคิด ให้ปรากฏในโลกวัตถุได้เร็วกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว หากเธอต้องการสิ่งใด จงเขียนออกมา หรือพูดออกมาดังๆ เพราะการเขียนหรือการพูดเป็นวิธีที่จะทำให้เธอได้สิ่งที่ต้องการเร็วกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว มือและช่องคอคือศูนย์ถ่ายทอดความคิดของเธอ เมื่อเธอถ่ายทอดความคิดที่อยู่ในใจออกมา ให้ผู้อื่นได้รับรู้ ความคิดที่ปรากฏออกมา จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกวัตถุ และเมื่อเธอเขียนความคิดลงบนกระดาษ นั่นยิ่งทำให้ความคิดปรากฏในโลกวัตถุได้เร็วยิ่งขึ้น เธอจะแสดงความขอบคุณในใจก็ได้ มันจะยกระดับจิตสำนึกให้เธอเช่นกัน แต่การพูดออกมาดังๆ สู่จักรวาลและผู้อื่นจะทรงพลังกว่า และถ้าเขียนคำขอบคุณลงบนกระดาษ ก็จะยิ่งทรงพลังมากยิ่งขึ้น เพื่อให้มีสิ่งใหม่ปรากฏ หรือเพิ่มพูนสิ่งที่มีอยู่แล้ว จงหากระดาษและปากกา แล้วเขียนขอบคุณจักรวาล คืนนี้ลองเขียนทุกสิ่งที่เธอได้รับในระหว่างวัน ลงบนกระดาษ อาจจะเป็นของที่เธอซื้อ รอยยิ้มจากคนแปลกหน้า ความรู้สึกดีๆ หรือความรู้สึกสดใสร่าเริง รถที่พาเธอไปทุกหนแห่ง หรือเงินทองที่เธอได้รับ แล้วเธอจะประหลาดใจกับของขวัญที่ถูกส่งเข้ามาทุกวัน ความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่เธอได้รับ จะสร้างช่องทางให้จักรวาลส่งของขวัญเข้ามามากยิ่งขึ้น เธออาจเขียนจดหมายหรือโทรศัพท์ หาคนที่เคยช่วยเหลือ เพื่อขอบคุณพวกเขา ยิ่งเธอแสดงความซาบซึ้ง และขอบคุณต่อสิ่งที่เธอได้รับ เธอจะยิ่งยกระดับคลื่นพลังงานของเธอ ที่เคยอยู่ในคลื่นพลังงานที่ขุ่นมัว ขึ้นสู่ชั้นพลังงานที่สว่างผ่องใส เธออาจสังเกตว่า ดวงวิญญาณที่พัฒนาแล้ว และบรมครูทางจิตวิญญาณทั้งหลาย ใช้เวลามากมาย แสดงความซาบซึ้ง และขอบคุณจักรวาล ขณะทำสมาธิ อริยบุคคลเหล่านี้รู้สึกเจียมตนอย่างแท้จริง และสำนึกขอบคุณต่อทุกสิ่งที่ได้รับ การสำนึกขอบคุณส่งผลต่อตัวตนในระดับต่างๆอย่างไร เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณที่ตอนนี้มีสุขภาพดี เธอกำลังส่งสารไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกาย และเซลล์เหล่านั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะแต่ละเซลล์คือภาพสะท้อนของความเป็นตัวเธอ และมีความตระหนักรู้ของตนเอง ไม่ได้คิดแบบเดียวกับเธอ ร่างกายของเธอถูกสร้างขึ้นจากเซลล์ต่างๆ ซึ่งทำหน้าที่ด้วยความตระหนักรู้เฉพาะตัว ซึ่งไม่เหมือนความตระหนักรู้โดยรวมที่เธอเรียกว่า ฉัน เซลล์เหล่านั้นต้องการความสำนึกขอบคุณเช่นกัน ถ้าเธอต้องการเยียวยาร่างกาย แทนที่เธอจะนึกถึงช่วงเวลาที่สุขภาพไม่ดี หรือกังวลว่าจะเจ็บป่วยในอนาคต จงขอบคุณร่างกายที่ยังทำหน้าที่ได้อย่างดี ถ้าเธอรู้สึกขอบคุณร่างกายเป็นประจำ เธอจะพบว่าร่างกายจะแข็งแรงยิ่งขึ้น แน่นอนว่าเซลล์ทั้งหลายเข้าใจความรู้สึกขอบคุณ และพยายามทำหน้าที่เพื่อเธออย่างแข็งขัน จงขอบคุณร่างกายที่ยังเคลื่อนไหว แสดงออก และพาเธอไปไหนมาไหนได้ จงขอบคุณที่ร่างกาย เปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน และรับใช้เธออย่างซื่อสัตย์ ในทางกลับกัน ถ้าเธอคอยตำหนิร่างกาย เช่น ฉันไม่ชอบต้นขาและหน้าท้องของฉันเลย ถ้าเธอบ่นแบบนี้เป็นประจำ เธอจะพบว่าร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ลองนึกภาพว่าร่างกายของเธอมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆนับล้าน ที่มีความรู้สึก ซึ่งเรียกว่าเซลล์ ขณะที่เธอสำนึกขอบคุณเซลล์เหล่านั้น เธอกำลังยกระดับคลื่นพลังงานให้ร่างกาย เพราะเซลล์เหล่านั้นทำหน้าที่เพื่อเพิ่มพลังงานให้เธอทันที แต่ถ้าเธอมีความคิดในทางที่ไม่สำนึกขอบคุณร่างกาย พลังงานของเธอก็จะลดลงทันที การสำนึกขอบคุณคือการเยียวยาอารมณ์ การสำนึกขอบคุณช่วยเชื่อมตัวตนระดับอารมณ์ เข้ากับหัวใจ และเชื่อมเข้ากับวิญญาณ ผ่านหัวใจ ตัวตนระดับอารมณ์เป็นกระแสพลังงานที่สั่นสะเทือน รอบตัวเธอไม่หยุดหย่อน เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณชีวิต รู้ซึ้งถึงคุณค่าของผู้คน เหตุการณ์ และพลังจากมิติที่อยู่เหนือขึ้นไป ตัวตนระดับอารมณ์ของเธอจะเริ่มยกระดับคลื่นพลังงานให้สูงขึ้น และดีขึ้น อารมณ์เป็นเสมือนแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดเหตุการณ์ ผู้คน และวัตถุต่างๆ เข้ามาหาเธอ ถ้าเธอสงบอารมณ์และปล่อยวาง เธอจะได้รับสิ่งที่ต้องการง่ายขึ้น แต่เธอต้องมีเจตจำนงและเจตนารมณ์ที่เป็นเครื่องนำทางด้วย ถ้าเธอรู้สึกสงบเยือกเย็น เธอจะจดจ่ออยู่กับตัวตนขั้นสูงได้ง่ายขึ้น และจะยิ่งได้รับสิ่งที่ต้องการมากขึ้น เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้ง อารมณ์ของเธอจะสงบลง และเกิดการยกระดับคลื่นพลังงานของตัวตนระดับอารมณ์ ความสำนึกขอบคุณส่งผลต่อหัวใจ และเข้าถึงหัวใจได้ง่ายที่สุด ถ้าเธอต้องการเชื่อมต่อหัวใจของเธอกับผู้อื่น จงส่งต่อความรู้สึกขอบคุณผ่านกระแสจิตไปยังคนผู้นั้น และเธอจะยุติความขัดแย้งทางพลังงานระหว่างกันโดยอัตโนมัติ ถ้าสัปดาห์นี้เธอพบเพื่อนๆ จงสังเกตและชื่นชมสิ่งดีๆในตัวพวกเขา จงแน่ใจว่าเธอชื่นชมพวกเขาจากส่วนลึกของหัวใจ ไม่ใช่ยกยอปอปั้น ถ้าเธอสามารถหาเรื่องคุยที่แสดงว่าเธอชื่นชมสิ่งที่พวกเขาเป็น เธอจะยกระดับการสนทนาให้เป็นการสื่อสารระดับหัวใจได้ทันที